มีกี่หวี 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 มีทั้งหมดกี่หวี
อ่าหกหวี
หวีเท่าไหร่นะ
หวีละห้าบาท
หกเอาหมด เอาหมด
โอ้ยโอ้ไม่ไหนแจกเลย
เอาไหม หวีละห้าบาทเอง
เอาดิ
พิเศษสิบบาทไหม
ไม่ไม่ไม่หรอกไม่ไม่
ไม่ไม่คนละครึ่ง
เนี่ยนี่ยี่สิบไปเลย
จะเอาไม่ต้องไม่ต้องเอาเอางี้ดีกว่า
นี่นี่นี่ยี่สิบ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวนี่นี่นี่ให้ลุงนะ
โอ้โห ไม่มีถุงใส่เหรอไอ้เดี๋ยว
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวนะ
ลืมเอามา
นี่นี่ถุงนี่ถุงนี่ถุงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
อ่ะถุงถุง
เอาเอาวางก่อนวางก่อน รับก่อนโอ้โหหวีละห้าบาทไม่ถูกยังเลย
อ้าว
ซื้อไปแจกเหรอ
ขายคนกินน่ะ
เนาะโอ้โห เดี๋ยวนะ
ห้าบาทไม่แพงหรอก
โอ้โหถูก เดี๋ยวนะ
ห้าบาทไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงกล้วยบ้านเองเหรอเนี่ยกล้วยกล้วยบ้านตาเองเหรอ
บ้าน กล้วยบ้านเอง
เดี๋ยวอ่ะตาไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเหมือนกันโอ้ย ของเด็ดของดี โอ้โหนะ เฮ้ย นี่ลูกเล็ก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นี่นี่เราอยู่ใส่
โอเค
วางไงไม่ให้ทำเลย
เอา เอาไปแจก
ช่วยไม่เป็นไรหาพวกกัน
เออเออ.